พิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและแมวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน
ท่านประธานสภา ท่าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทองภูมิทุกท่านตลอดจน อาบาลหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล หัวหน้าฝ่าย และก็พี่น้องชาวอสม ของเทศบาลตำบลทองผาภูมินะครับ ในพื้นที่ของเรา ซึ่งทุกปีเนี่ยเราก็จะมี ร่วมมือจากพี่น้องชาวอสมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือได้ มาให้คำแนะนำ ให้การดูแล นะครับ ในการที่เราจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและแมวของเทศบาลตำบลทองผาภูมิในปีนี้แล้วก็การฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่ลงทะเบียน นะครับไว้กับทางเทศบาล แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาล ก็จะออกไปพิษสุนัขบ้านะครับให้ถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ทาง สำนักงาน ภาระ ของสำนักงานปลัดอำเภอด้วยของเทศบาล
ดังๆเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกประเทศบุญโยงพร้อมคณะก็พบอุบัติการณ์ว่าพอฉีดแล้วเนี่ยแมวตายใช่ไหมใช่ไหมฮะ
นะครับ เพราะว่าเรารณรงค์ทุกปี เราไม่มีพิษสุนัขบ้าเกิดในที่นี่ ระบาดโอ้โหสุดๆนะครับ พอปีต่อไปเขาก็ให้รณรงค์แล้วเรียบร้อย แล้วก็โทษใคร โทษเราใช่ไหมไม่ไม่ถูกนะครับนะ เนี่ยมันเป็นเกร็ดเล็กๆนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ผมก็ขอให้
ใครว่างไปก่อน
เนเป็นซอยไม่จ่าเลย
นี่สองเข็ม
ฮะ
น้องนายปะโก้รอขนม ให้หมาอยู่ ต้องจับปากมัน
ได้บอลใช่ไหมครับ มาดูไอ้โชค
เพราะเวลามันไปทำวัคซีนเรา
เออจับแค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละขอเสาขอเสาขอดีๆเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปแล้วเนี่ย โอ้จับอย่างนี้ดีกว่าอีกเนี่ยใช่จับอย่างนี้ไม่กลัวคนไง
แกงมาทางนี้
ได้ได้ได้ จับคอไว้
อืม เบาๆดิป่ะ <laughs>